สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แต่มาพูดสั้นๆเรื่องของเงินบริจาคนะคะเนื่องจากเงินที่ประเทศไทยเนาะพิมรี่พายเนี่ยหรือที่ใครรู้จักนี่เป็นแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ไปบริจาคเงินไปเงินเอาเงินห้าแสนไปสร้าง เอาไฟฟ้าให้เด็กๆนะ ในบน อมก๋อยเชียงใหม่อะไรนั่นแหละแต่ดูแต่ก็ร้องไห้ไปแล้วมันก็เกิดอันดราม่าเนาะดราม่าในประเทศไทยว่า ประมาณว่า ไปเหมือนกับ ต่างๆนานาไปขัดขวาง เหมือนไม่ไม่ไม่เห็นผู้เฒ่า เห็นหลักเห็นตอหัวตออะไรของพวกเจ้าหน้าที่โครงการอะไรทั้งหลายหลายแหล่นั่นแหละมันก็เกิดดราม่ากัน ทีนี้แต่ก็จะมาเล่าเรื่องเงินบริจาคเอามาเป็นความรู้ประเทืองปัญญาสำหรับพี่น้องแล้วกันเนาะ การบริจาคเงินในอเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะอันดับแรกเลย การบริจาคเงินในอเมริกาเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะคะใครยิ่งให้ยิ่งบริจาคยิ่งแบบโอ้เชิดชู ใครบริจาคยิ่งมาทำแบบเนี้ยทำแบบพิมรี่พายเนี่ยยิ่งแบบโอ้ยเชิดชูมันก็มีบ้างแหละไอ้พวกที่มาแบบว่าพูดแบบ ทำไม เงินแบบเนี้ย ทำไมแต่มันน้อยมากเลยน้อยมากๆส่วนใหญ่ก็อยู่ในวงการไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดอะแหละมันก็มีอยู่ทุกที่แหละแต่ถามว่านั่นไหมมันจะมีน้อยมากแล้วก็ คน <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะไปปกป้องให้นะคะปกป้องเอ่อเจ้าของที่ไปบริจาคให้เนี่ยก็จะไปถล่มไอ้คนที่มา มา มาดราม่าให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหนึ่งมันอยู่ในสังคมที่ คนเห็นการบริจาคเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าสนับสนุนเนาะ สองการบริจาคเงินในอเมริกาเนี่ยนะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยยังให้ถือว่าเป็นการ หัก ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ ลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็น บุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดาคือเวลาเราไปทำงานเนี่ยสมมติเราไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วเราก็จะได้ เงิน มาใช่ไหมรายเดือนรายอะไรก็ว่าไปเนี่ย เราก็สามารถเวลาเราไปบริจาคแล้วเราก็เก็บใบเสร็จแล้วก็เวลานั่นภาษีภาษีเราก็สามารถหัก คืนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะเจ้าของธุรกิจก็สามารถหักคืนได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆยักษ์ๆหรืออะไรก็แล้วกันถ้ายิ่งบริจาคมากก็ยิ่ง หักได้มากยิ่งเสียภาษีน้อยนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ บริษัทแล้วก็คนอเมริกันเนี่ยเหมือนกับว่า เอาเป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นเรื่องที่ต้องทำเลยอะไรเงี้ยอย่างแต้มกับแจมเนี่ยนะคะตอนแรกเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องภาษีภาษีอะไรมากแต่พอเรารู้เนี่ย ทุกปีที่เราทำ ทุกปีเนี่ยเราจะบริจาคเงินนะคะเราจะบริจาคเงินบริจาครายเดือนรายปีอะไรก็ว่าไป เราบริจาคแล้วเราก็จะเอาไป ผ่อนผันเรื่องภาษีนั่นแหละนะซึ่งมันก็เป็นมันดีทั้งสองฝ่ายเราก็ได้ทำบุญบริจาคจากเงินบริษัทของเราแล้วคนที่ได้รับบริจาคก็ได้ไปแต่มันกับแจมเนี่ยก็จะบริจาคในในในอเมริกาแต่ถ้าบริจาคในไทยเนี่ยถามว่าหักได้ไหมมันก็เขียนหักลดได้แต่ว่าน้อยนะคะแต่ว่าส่วนที่แต้มบริจาคกับแจมบริจาคหลักๆก็คือเด็กกำพร้าเหมือนที่เด็กกำพร้าในอเมริกาแล้วก็ อะไรอีกเนาะ อืม แล้วก็มีช่วงวันเกิดของตัวเองก็จะบริจาคอะไรแบบ แคมเปญต่างๆที่มันอยู่ในในใน Facebook อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ที่ไหนอีกถ้าเป็นเมืองไทยก็เป็น แบบหมา หมาแมวมูรี่หมาแมวแล้วก็ช้างอะไรเงี้ยนะคะแต่เองก็ดูเป็นพิมรี่พายเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะตัวเองก็อยากบริจาคอยากไปทำอย่างนั้นเหมือนกันนะ กับเมืองไทย ก็ดูคลิปพิมรี่พายไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทัชอ่ะมัน มันมันใจฟูอ่ะเราเองก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันนะเรามีเงินเป็นก้อนๆเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ให้ทีละได้ให้เท่าที่เรามีทีละนิดทีละหน่อยอะไรก็ว่าไปแต่โยงที่พูดออกมาให้เนี่ยโยงถึงเรื่องการบริจาค ในอเมริกานั่นแหละเล่าให้ฟังก็คือ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมันเป็นเรื่องที่การทำงานในอเมริกาหน่วยงานอะไรพวกเนี้ยเขาไม่มายุ่งกับเราหรอกเราจะไปบริจาคอะไรเขาไม่มีการมาปิดแบบว่าห้ามเปิดรับบริจาคนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีนะคะเพราะถ้าถ้าที่ไหนจะเปิดรับบริจาคอะไรเขายิ่งสนับสนุนนะคะแม้กระทั่ง Facebook ดูสิ Facebook เองเนี่ยถ้าสมมติว่าใกล้วันเกิดนะปุ๊บเขาก็จะขึ้นขึ้นโพสต์ขึ้นมาเลยว่า เนี่ยใกล้จะถึงวันเกิดเธอแล้วนะเธออยากบริจาคที่ไหนหรือเปล่าเห็นไหมมันมัน มันดีอ่ะคือมันดีอ่ะแล้วแล้วเป็นสิ่งที่แต่ว่าในในสังคมข้าราชการหรือว่าสังคมอ่า ไม่ใช่ข้าราชการเลยจะว่าอะไรระบบอะไรของไทยเนี่ยนะเรื่องการได้นงได้หน้าอะไรอย่างเงี้ยลานกวนกลัวเสียหน้ากันกลัวไอ้พวกอิจฉาแบบอย่างเนี้ยมันน่าจะหมดไปได้แล้วเนาะ มันเป็นเรื่องที่ดีงามมันเป็นเรื่องที่เราเองน่าจะ สนับสนุนกันนะแต่แต่รู้ว่าจิตใจคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะเป็นคนดีนะแล้วอยากแสดงออกความดีแต่พอบางครั้งคนดีที่มันออกแสดงออกความดีแล้วมันเจออย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกบั่นทอนจิตใจ แล้วบางคนก็ไม่ไม่ทำต่อแต่แต่แต่ชอบพิมรี่พายก็ก็แล้วยังไงเขาก็อยากทำก็ทำต่อไปเลยนะประมาณเนี้ยนะคะเขาก็เป็นคนแบบปากตรงๆปากจะจัดซึ่งแต่ก็ชอบนะแบบนั้นก็ก็เป็นเรื่องของเขาเขามีเงินเขาก็อยากทำมันเป็นเรื่องของเขาน่าจะปล่อยให้เขาทำไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ไม่ต้องมาห้ามว่าห้ามเปิดรับบริจาคกลัวเสียหน้าว่าเอออ่าทางการไม่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความเป็นจริงอะ <laughs> ทางการดูแลแล้วเขาจะมีภาพอย่างนี้ออกมาได้ยังไงใช่ไหมแล้วทำไมไปต้องไปห้ามเขาต้องไปขอบคุณเขาซะมากกว่าสิเนาะอันนี้แต่ก็ เออมันถึงที่ไหนแล้วมันถึงปีไหนแล้วเนี่ยทำไมประเทศไทยเรายังเป็นแบบนี้อยู่ ก็ไม่ได้ว่าแบบ ไม่ได้อยากตำหนินะแต่ว่ามันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเรื่องแบบนี้ได้ได้แล้วมันเป็นมันเป็นเงินของเขาอะ <laughs> มันเป็นความปรารถนาของเขาอะมันน่าจะขอบคุณเขาสิอะไรอย่างนี้นะคะก็ วันนี้เอาเรื่องดราม่าแล้วก็มาโยงเรื่องถึงเรื่องประเทศอเมริกาให้ดูว่าเออ มันมันเป็นแบบนี้แหละถ้าใครอยู่อเมริกานะคะ อยากบริจาคหรืออยากอะไรเนี่ยสามารถบริจาคไปได้เลยนะคะตั้งแต่จำนวนห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรก็ว่าไปถ้าอยากเก็บใบเสร็จไว้ หักภาษีก็เก็บไว้ได้นะคะก็ถ้าไม่อยากไม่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 คิดอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ของพวกแต้มนี่ก็ มันก็ขึ้นอยู่ในแบงก์บัญชีอยู่แล้วแล้วเราก็ให้คุณแม่ทำบัญชีให้จ้างคุณแม่แม่แจมนะคะถ้าเป็นพนักงานบัญชีให้เนี่ยเขาก็ขึ้นเขาก็มันก็ขึ้นอยู่แล้วว่าเขาก็จะนับพอจะยื่นภาษีรายปีนะมันก็ขึ้นแบบอยู่แล้วว่า เธอบริจาคไปที่ไหนบ้างตึ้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 ง แล้วก็เขาก็จะ หันหลบ ปลบให้อะไรประมาณเนี้ย ดีงามมากก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> มา react ปัญหาสังคมทั่วไปประมาณแค่นี้แหละแล้วยังไงจะมา คลิปหน้าจะมาอาจจะยาวกว่านี้หน่อยอะไรเรื่องเรื่องนั้นเป็นเรื่องของความต่างระหว่างการ ทำสายตรง เอ็ม แอล เอ็ม กับ Dropshipping นะคะซึ่งซึ่งอยู่ดีมาพูดอะไรเรื่องนี้พูดว่าแต่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง Dropshipping ไว้แล้วแล้วทีนี้แต่ก็เจอ ad ad หนึ่งของคนไทยเนี่ยเขาบอกว่า Dropshipping แต่มันไม่ใช่แต่เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าแต่จะลงให้รายละเอียดนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะถ้ามันจะแจ้งเตือน คลิปใหม่แล้วก็ จะมีเนื้อหาสาระแล้วก็มีความสลับ สะท้อนสังคมบ้างอะไรอย่างนี้แหละแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย